สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ นี่จะเป็นอุทยานแห่งชาติภูสิงห์นะครับ นี่คือเขาสามวานนะครับ สวัสดีกับเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้แดดจ้าครับ ก็มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นวานตัว พ่อนะครับ ตัวใหญ่นะฮะ ตัวที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวานตัวแม่นะครับ จะเป็นลักษณะเป็นหินผาที่ยื่นออกมา ตรงภูเขานะครับ ตัวลูกจะอยู่ตรงโน้นนะฮะอยู่ป่าเห็นนิ้วนะฮะอยู่ป่าถัดไปนิดนึง ถ้าจะเห็นตัวลูกก็ต้องมุมสูงนะฮะ ตรงนี้ นะครับ ดูวิวบรรยากาศช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะฮะ ที่มองเห็นเป็นแม่น้ำไกลๆนั้นนะฮะตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็น แม่น้ำโขงครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นเงาๆก็จะเป็นในส่วนของ ภูลังกานะครับ ที่มีถ้ำนาคาหรือถ้ำพญานาคนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นนะขึ้นไม่ได้ก็ปิดก่อนนะครับ ก็มาเที่ยวที่เขาสามวานนะครับ ท่านที่จะเดินทางมาก็เตรียมร่างกายให้ดีครับ มัน ก็จะเดินทางลำบากหน่อย แต่ว่าต้องจอดรถด้านล่างนะครับ แล้วก็เขาจะทางอุทยานเขาจะมีรถบริการขึ้นมานะครับ มาเป็นกรุ๊ปก็จะกรุ๊ปอยู่ที่ประมาณ10ท่านนะครับ แล้วก็จะเป็นทางเดินนะนี่คือเป็นวานตัวพ่อนะฝั่งทางนั้นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมานะครับ ก็ถ้าจะสวยมากก็จะเป็นช่วงเช้านะฮะดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ ช่วงเย็นนะครับ ที่ถามมาตัว ที่มีคนคอมเมนต์มานะนี่ตัวพ่อนะครับ ตัวใหญ่นี้แล้วก็ตัวตรงที่ผมเดินอยู่นี่คือตัวแม่ แล้วก็ตัวลูกจะอยู่ฝั่งนี้ครับ เนี่ย แต่ไม่มีทางเดินข้ามไปนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นหิน3ก้อน นะครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆมาจากทั่ว สารทิศนะครับ ก็บรรยากาศดีครับ ช่วง เที่ยงๆแต่ว่าถ้าจะให้สวยก็จะเป็นช่วงเช้านะครับ เนี่ยครับตัวลูกนะครับ นี่คือวานตัวลูกนะฮะ นะ อันนี้ก็คือตัวพ่อนะครับ ลักษณะก็จะเป็นหินก้อนยาวนะครับ ยื่นออกไป ทางเดินก็ส่วนใหญ่จะเป็น ป่าธรรมชาติเป็นป่าเต็งรังแล้วก็เป็นป่าไผ่นะฮะ อันนี้จะเป็นทางเดินลงแล้ว นะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวเดินทางทยอยมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศก็จะโอเคหน่อยนะครับ มาได้ครับ เด็กผู้ใหญ่ เดินทางสะดวกครับ ก็จะ ออฟโรดนิดนึงนะครับสำหรับทางเดิน โอเค ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้า